สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วค่ะ วันนี้มาช้านิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้วันที่เปิ้ลทำเนี่ย วันพระนะดันตรงกับช่วงเทศกาลอายิปซีแฟร์พอดี แล้วเปิ้ลก็ไปเดินในงานมานะคะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมาถึงบ้านก็รีบทำให้เลยนะคะ อาจจะหลายๆคนมีใครไปเที่ยวงานยิปซีมาบ้างก็มาเล่าสู่กันฟังนะ ล้มละลายกันแค่ไหนนะอามาดูกันค่ะ วันนี้พลังงานความรักของคนสองคนจะเป็นยังไงบ้าง Story of Love ของเรานะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูเลย ลองเปิดใจฟังดูค่ะ คลิปนี้เป็น Random หรือ Collective นะ คือคุณไม่ต้องเลือกอะไรเลยค่ะ คุณฟังไปเรื่อยๆว่าเป็นเรื่องราวความรักของคนสองคนนะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นของคนอื่นก็ได้เนอะ เราฟังเป็น entertainment ถ้าเกิดมันดันตรงกับเรื่องราวของคุณ คุณสามารถเอาแนวทางไปปรับใช้ได้เนอะ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียส มันอาจจะไม่ใช่คลิปนี้ที่เป็นพลังงานของคุณนะ ซึ่งเปิ้ลทำมาสี่สิบกว่า อี พี แล้วค่ะ แล้วเราก็ใช้ไพ่สำรับ อ่ะเขาเรียกอะไรนะ สลับสลับไปเรื่อยๆเนอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณชอบวิธีการอ่านของเปิ้ล คุณสามารถไปดูคลิปอื่นๆ อี พี อื่นๆได้นะคะ ซึ่งพลังงานบางอันก็ต่อเนื่องกัน บางอันก็แยกจากกันไปเลย เพราะฉะนั้นคุณลองไปดูหรือลองไปฟังดูได้ค่ะ ว่ามีคลิปไหนไหมนะที่จะตรงกับเรื่องราวความรักของคุณ อ่ะ วันนี้สำรับนี้ที่เราจะใช้ค่ะ วิชั่นนะ เป็นสำรับที่เปิ้ลชอบมากเลย สวยด้วย แล้วก็ราคาไม่แรงนะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะว่าพลังงานความรักวันนี้เขาอยากจะเล่าเรื่องอะไรบ้าง ในส่วนของคุณนะคะ แถวบนแถวที่สองนี่คือพลังงานของอีกคนหนึ่งนะ แถวของคุณคือเด็กถือถ้วยนะ Temperance แล้วก็แปดดาบ มันเหมือนมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาทำให้คุณต้องวุ่นวายหรือจัดการเยอะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องสมดุลตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะ แปดดาบมันมีความอึดอัดใจค่ะ มันมีเรื่องอะไรที่คุณต้องสะสาง ต้องเคลียร์ มันอาจจะมีความเครียด หรือว่ามันมีหลายสิ่งอย่างที่เปิ้ลบอกอะ คุณอาจจะทำงานยุ่ง ต้องเดินทางเยอะ หรือว่ามันอาจจะมีการที่ต้องพยายามสมดุลตัวเองในหลายๆอย่างก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องความรัก การงาน หรือเรื่องลูกน้องบริวารใดๆก็ได้เนาะ มันมีเด็กถือถ้วยด้วย อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามา ทำให้คุณต้องรับไว้ พอรับไว้เสร็จมันก็อาจจะทำให้มันทำให้มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของคุณต่างๆนานาก็ได้ อะ ต้องบอกว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณมันก็เลยเป็นการพยายามจะสมดุลตัวเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีความสัมพันธ์ในเชิงว่าคุณชอบใครหรืออะไรอย่างงี้เนาะ จังหวะช่วงนี้มันอาจจะยังกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรืออาจจะยังพัฒนาไม่ได้ มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันต้องจัดการอยู่อะไรอย่างงี้เนาะ มันเลยเป็นไพ่แปดดาบ คือคล้ายๆมืดแปดด้าน แต่เปิ้ลก็ไม่อยากจะพูดมันขนาดนั้นเนาะ แต่มันจะเหมือนพลังงานของการที่เรารู้สึกว่าอึดอัดจังเลย จะพัฒนาก็พัฒนาไม่ได้ จะถอยหลังหรือจะ move on เราก็ยังทำไม่ได้อยู่ มันยังเป็นช่วงปรับสมดุล บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์เนี้ยมันคงไม่ได้แหละ เรา move on ดีกว่า ปรากฏว่าเราก็ยังทำใจไม่ได้ แล้วก็ยังพันธนาการตัวเอง ยังแบบคิดถึงเขาอยู่เลย แต่ก็รู้ว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ย มันยังเป็นพลังงานที่คุณยังแบบอึดอัดอยู่ อาใช้คำนี้แล้วกันเนาะ มันยังมีความอึดอัด มีอะไรต้องเคลียร์ ต้องจัดการ เยอะอะในขณะที่พลังงานของอีกคนหนึ่งเขาดูลั้นลามากเลยนะแตกต่างจากคุณมากเลยเนี่ยมันมีสามดาบอยู่ตรงใต้สำรับก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความผิดหวังเสียใจพอสมควร คนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่หรือเป็นคนเก่าก็ได้นะเดี๋ยวเราไล่ดูไปเรื่อยๆแต่ว่าฝั่งของคุณน่ะมันมีความอึดอัดของการที่จะแบบ move on ไม่ move on หรือว่าถ้าเกิดยังไม่ได้มีความรักเลยเนี่ยมันก็คือการที่จัดการเรื่องต่างๆนานาในชีวิตแบบโอ๊ยแบบอะไรก็เยอะไปหมดเลยจะสมดุลชีวิตยังไงแล้วมันมีความไม่ได้ดั่งใจเยอะในชีวิตของคุณตอนนี้นะมีความเครียดด้วยป้ารู้สึกว่ามันเป็นพลังงานที่อึดอัดเครียดนะคะในขณะที่ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยป้ารู้สึกว่าเขาลั้นลานะเออตอนนี้มันเหมือนเขาแบบเป็นเก้าเหรียญเนาะหนึ่งถ้วยแล้วก็ judgment แปลว่าเขาก็ enjoy กับชีวิตค่ะตอนนี้เขามีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่างเนอะมันเป็นโชคชะตาของเขาที่เขาต้องกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเขาอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังมาและกลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะได้เจอคนใหม่ก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นของเปิดพลังงานหนึ่งถ้วยนะคะว่าหนึ่งถ้วยในที่นี้ของเขาคือเขาไปเริ่มต้นอะไรคะเริ่มต้นกับตัวเองเริ่มต้นกับงานหรือเริ่มต้นความรักใหม่ Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเขาเยอะนะคะมันอาจจะมีโอกาสดีๆอะไรให้เขาได้ทำก็ได้ค่ะเด็กถือเหรียญขึ้นมาเนี่ยมันเป็นจังหวะเวลาค่ะ Judgment ขึ้นมาเหมือนกับว่าเออทุกอย่างในชีวิตของเขามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ถ้าก่อนหน้านี้เขาเจอพลังงานที่ไม่ดีเขาผิดหวังเสียใจหรือใดๆมานะคนคนนี้ค่ะเขาอยู่ในจุดที่ตอนนี้เขาโอเคละเขาหายละเขากำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเหมือนแบบโอเคเขาปล่อยวางและเริ่มต้นชีวิตใหม่ใช้คำนี้ในขณะที่คุณยังวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมอยู่คุณยังยังไม่ถามไม่สามารถ move on ได้ยังถอนตัวไม่ได้ยังเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ซะทีเดียวนะ และยังไงต่อคะคนคนนี้กับคุณรู้จักกันหรือยังอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าคนคนนี้คือคนที่คุณแบบพยายามจะ move on จากเขาไหมหรือว่ามันเป็นคนที่คุณยังไม่เคยเจอเลยเนี่ยมาดูนะคะพลังงานของคุณเป็นยังไงต่อคะมาให้ไพ่เล่าเรื่องนะมายังไงต่อเจ็ดดาบคิดถึงเหรอแอบมองเดวิลอืมเจ็ดเหรียญโหของคุณนี่แบบ move on ยากมากเลยอะอืมเด็กถือไม้โอเคคุณเหมือนพลังงานของคุณเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคนคนนี้คุณน่าจะรู้จักแล้วหรือว่าตอนนี้ถ้ามันไม่ใช่คนคนนี้นะแปลว่าคุณเนี่ยอยู่ในภาวะที่คุณชอบใครสักคนหนึ่งอย่างที่บอกแล้วมันอยู่ในช่วงการปรับสมดุลค่ะมันเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพยายามจะ move on แล้ว move on ไม่ได้อย่างที่เปิ้ลบอกมีเจ็ดดาบมันมีไพ่ของความคิดถึงแอบไปส่องแอบไปดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างแต่ถามว่าคุณทำอะไรไหมเปิ้ลรู้สึกว่าไม่เพราะมันเป็นเจ็ดเหรียญด้วยเนอะคือคุณก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆมองดูว่าเออมันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมี Devil ขึ้นมานะคุณอาจจะลุ่มหลงเขามากคุณชอบเขามากคุณรู้สึกว่ามันมี passion คุณตัดเขาไม่ออกตัดเขาไม่ขาดอะไรเงี้ยหรือการที่คุณไม่สามารถพัฒนากับเขาได้เป็นเพราะว่าคุณอาจจะรู้ก็ได้ค่ะว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วอะไรแบบเนี้ยทำให้คุณต้องพยายาม move on ออกมาแต่พลังงานฝั่งของเขาฝั่งนี้นะก็รู้สึกว่าเขาโสดนะเออทำไมไม่รู้หรือว่าคุณแบบคนละคนกันหรือเปล่าอ่ะไหนดูค่ะ Devil อันนี้คืออะไรนะ หกเหรียญ อืม คุณชอบเขามาก คุณชอบเขามาก อ่ะ โอเค มันอาจจะไม่ได้เป็นรักสามเศร้านะ อ่ะ มีสี่ไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ อืม คุณชอบเขามาก คุณอยากได้โอกาสในการสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ แต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นไปได้ คือเขาอาจจะมีคู่มีแฟนละ แล้วคุณก็รู้สึกว่าโอเค มันพัฒนาไม่ได้หรอก คุณก็ต้องทำใจและ move on อย่างเดียว แต่ถามว่าคุณ move ได้สำเร็จไหม เปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณยังคิดถึงเขา ยิ่งถ้าเกิดไปส่องเลยมันยังมีการคิดถึง ยังรู้สึกว่า เออ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้ มันก็คงจะดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คนคนนี้นะ ซึ่งคนนี้เปิ้ลไม่รู้คุณเจอหรือยัง เขาโสด อืม เลยไม่รู้ว่าเพราะว่าคุณไม่คุยกันหรือเปล่า แล้วเขาโสดออกมาแล้ว แล้วคุณไม่รู้ หรือว่ามันเป็นอีกคนนึงเนาะ เขากำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ คนคนนี้ คนคนนี้คือคนเดียวกับที่คุณไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย คนคนนี้คือคนเดียวกับที่คุณชอบอยู่หรือเปล่า ห้าไม้ อัศวินไม้ สี่ไม้ ใช่ ใช่ เปิ้ลคิดว่าเขาโสดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันมานาน คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉัน move on ดีกว่า เพราะว่า เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเขามีคู่แล้วเราคงจะไม่ไปยุ่งกับเขา ตอนนี้เขาโสดค่ะ และเขาก็สนใจแต่แค่เรื่องงานด้วยนะ เท่าที่เปิ้ลเห็น เพราะมันมีเรื่องแบบ เขามีอะไรที่เขาต้องจัดการในเรื่องการงาน มีอุปสรรค มีคู่แข่ง มีปัญหา มีลูกน้อง มีอะไรอย่างเงี้ย และเขาก็ต้องทำงาน เขาแบบค่อนข้างจะสนใจในเรื่องหน้าที่การงานและความมั่นคงค่อนข้างเยอะ อาจจะต้องเดินทางเยอะติดต่องาน คุยกับคนเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้ ซึ่งเขา enjoy กับการอยู่กับชีวิตโสดของเขาตอนนี้นะ ถ้า ถ้าเกิดเขาเคยแต่งงานแปลว่าเขาเหมือนแบบออกมาลั้นลากับตัวเอง ก็คือแปลว่าแบบเลิกแล้ว เลิกกับแฟนแล้วมาเป็นม่ายออกมาแบบโสดอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ได้ มันคิดว่าชีวิตเขาค่อนข้างจะเหมือนโฟกัสในเรื่องงานเป็นหลักไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่ ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคนที่คุณชอบเนี่ยเป็นคนที่เขายังไม่ได้มีแฟนแล้ว แล้วคุณก็คือมี passion กับเขามาก คุณอยากจะสานสัมพันธ์กับเขา ก็ต้องบอกว่าตอนนี้พลังงานเหมือนคุณก็รู้แหละว่าเขาอะเหมือนยังไม่ได้พร้อมจะมีความรัก มันเหมือนเขาโฟกัสในจุดที่เป็นเรื่องอื่น เรื่องการงาน การเงิน ชีวิตครอบครัวอะไรของเขาเพื่อนฝูงพ่อแม่อะไรเงี้ย แต่มันไม่ใช่แบบสนใจในเรื่องความรักแบบอยากจะแต่งงานนะ อยากจะมีครอบครัว เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเออฉันจะรอไปเสียเวลาทำไม ฉันก็แบบควรจะ move on ไหม แต่ถามว่าคุณ move on จริงๆไหม คุณดูสิ ไพ่ของคุณนะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญ คือคุณยืนอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ แล้วก็แบบเหมือนรอการพัฒนาคนคนนี้ ซึ่งเมื่อกี้มันเปิดแล้วเนอะว่าคนนี้คือคนนั่นแหละ คนในใจของคุณนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องเป็นคลิปของคนที่ตอนนี้เราพยายามจะ move on จากใครบางคนอยู่ แต่ว่ายังทำไม่ได้นะ ในขณะที่เขาก็ใช้ชีวิตของเขาไปค่ะ แล้วคุณก็อาจจะเหมือน มันไม่ได้เห็นว่ามันถึงขั้นไม่คุยกันนะ แต่เรียกว่าคุยกันน้อยแล้วกันเนาะ แล้วยังไงต่อคะ คุณจะทำยังไงต่อไป พลังงานของคุณสองคนจะเป็นยังไงไหนดูซิว่าไพ่จะเล่ายังไงต่อ โอ้ย เฮ้ย คุณชอบเขามากอะ Magician King ถือไม้ โอเค คุณพยายามที่จะตัดใจอย่างมาก มันใช้คำนี้เลยนะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บปวดนะ มีไพ่ห้าเหรียญ เนี่ย มันเหนื่อย มันเจ็บ มันรู้สึกว่า คุณรู้สึก หรือว่าคุณก็มีความเหมือนแบบ คุณไม่รู้หรอกว่าเขารู้สึกยังไง แต่ว่าจากการแสดงออกของเขา หรือว่าจากการที่คุณเห็นข้อเท็จจริงเนาะ คุณรู้สึกว่าเขาคงไม่ได้ชอบคุณ เขาคงไม่มีทางจะมาชอบคุณได้ และคุณก็อกหักอย่างแรง ใช้คำนี้ แล้วก็พยายามจะ move on ถึงแม้จะ move on ไม่ได้ แล้วก็เหมือนแบบเจ็บอยู่คนเดียวเนาะ คุณก็ไปพยายามโฟกัสในเรื่องการงานค่ะ มี King ถือไม้ มี Magician ไปคิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณต้องทำให้ได้ เพราะว่ามันเหมือนเรามั่นใจแล้วว่ามัน มันเหมือนคุณไม่ได้มีความหวังกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะ คือมันจบแล้วอะ เหมือนคุณรู้สึกว่า โอเค ฉันชอบเขานะ แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ มี passion ก็จริง คิดถึงก็จริง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับความจริงเนาะว่ามันไปต่อไม่ได้ เขาไม่ได้ชอบเรา เขามีแฟนแล้ว หรือใดๆก็ตาม เพราะฉะนั้นเราเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องงาน จะดีกว่านะ และอันเนี้ยคือถามว่าคุณลืมเขาสนิทไหม มันไม่หรอก มันเป็นสิบดาบ แต่คุณทำใจยอมรับความจริง ซึ่งเวลามันจะเป็นตัวช่วยคุณนะ เปิ้ลเห็นว่ามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้มันคือทั้งสิบดาบทั้งห้าเหรียญอะ ก็ต้องบอกว่า คุณอยู่ในภาวะแบบเจ็บหนัก คือถ้าเหมือนคนเพิ่งผ่าตัดเสร็จก็คือต้องพักฟื้นอีกนานอะ มันยังไม่ได้ถึงเวลาที่คุณจะเหมือนสามารถเริ่มต้นใหม่ มีคนเข้ามาจีบแล้วคุณจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้เลย เปิ้ลคิดว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คุณอาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ทำงานหาเงินอะไรไปหาเรื่องโฟกัสอย่างอื่น เพื่อที่จะไม่ได้สนใจในเรื่องความรัก ประมาณนี้นะ ส่วนเขาล่ะ The Fool อื้อหือ ลันลามาก สองเหรียญ สองดาบ อืม เขาเหมือนมีเรื่องที่เขาต้องจัดการนะ อาจจะหมุนเงิน อาจจะมีอะไรจัดการหลายอย่างหลายสิ่ง แล้วก็ต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเป็น The Fool เลยค่ะ เขาไปเริ่มต้นอะไรของเขาใหม่ๆ แล้วก็อาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ อืม โดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานอะไรของเขาเนอะ เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาอะมันไม่ได้โฟกัสที่คุณ พลังงานของเขามันไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรของเขา แต่เปิ้ลก็ยังเห็นว่าพลังงานมันขึ้นมาว่าเขาโสดนะ อืม เพราะว่าเขาอาจจะอย่างที่เปิ้ลบอกอะ ตอนแรกเลยมันเป็นสามดาบตรงพลังงานที่มันเป็นพลังงานรวมเนาะ คือมันก็ต่างคนต่างเหมือนผิดหวังเสียใจมา เขาอาจจะเพิ่งเลิกลาหย่าร้างมาก็ได้ อย่างที่เปิ้ลบอกเนาะ เขาก็เลยเหมือนแบบ อ่ะโอเค งั้นเขาไม่โอเคกับความรักละ เขา move on จากความรัก เพราะฉะนั้นเขายังไม่พร้อมจะเริ่มต้นความรักใดๆทั้งสิ้น เขาไปสนใจในเรื่องการงานการเงิน จัดการเรื่อง อะไรไม่รู้วุ่นวายในชีวิตของเขาเยอะแยะ เป็นไปได้เนี่ย หรือมีภาระหนี้สินที่เขาต้องหมุนเงินก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นความรักมันเป็นเรื่อง เรื่องรองเลยค่ะที่เขาจะสนใจ ในขณะที่คุณอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเออคนนี้คือคนที่ใช่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นพลังงานของเขาเป็นแบบนี้คุณก็รู้แหละว่าเขาคงไม่ได้จะชอบคุณเนาะ เพราะว่าดูเขาไม่สนใจเขาไม่ใส่ใจเขาไม่โฟกัสอะไรคุณเลย คุณก็เลยต้องพยายามตัดใจให้ได้นะอืม แล้วไงต่อ แปลว่าคุณสองคนก็คือจะไม่ไม่ได้มาข้องเกี่ยวกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ต่างคนต่าง move on ไปหรือเปล่าไหนดูซิพลังงานของคุณสองคนจะเป็นยังไง ถ้าคุณตัดใจแล้วคุณจะเจอคนใหม่ไหมคะ หรือจะเป็นยังไงไหนดูซิเนาะ พลังงานไพ่เขาอยากจะบอกอะไรคุณเพิ่ม The World อืม สิบไม้ เออ คุณไปบ้างานจริงจังมากเลยอะ ห้าดาบ โอเค หนึ่งเหรียญ โอเค คุณก็จะไปเริ่มต้นกับตัวเองค่ะ เหมือนคุณเข้าใจเนาะว่า โอเค ถ้าเขาไม่พร้อม คุณก็มีความสุขกับตัวคุณเองได้ ถามว่าจริงๆแล้วคุณทุกข์ไหม มันก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่มีแฟน คุณก็เหงา แต่ว่าบังเอิญคุณดันรักคนคนนี้หรือคุณชอบคนคนนี้ไง คุณก็เลยมีความเจ็บปวด แล้วมันก็เลยรู้สึกอกหักอย่างแรง เพราะว่ามันพัฒนาไม่ได้กับคนที่คุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่ เนอะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะ พอคุณรู้และรู้ความจริงละ ถึงแม้จะเจ็บแค่ไหนคุณก็ต้องตัดใจ พอคุณตัดใจเปิ้ลเห็นว่าคุณเป็น The World นะคะ แปลว่าคุณก็จะพยายามมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณเข้าใจสัจธรรม คุณเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น คุณไม่ได้แบบเกลียดเขา คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณรู้ว่าเออ มันคงไม่ใช่ที่ของเราหรืออะไรเงี้ย คุณก็ไปโฟกัสเรื่องงานค่ะ สิบไม้ห้าดาบชัดเจน คุณก็มีเรื่องที่คุณต้องจัดการเยอะแยะนะ ตั้งแต่ใบแรกที่มันเป็น Temperance ละ คือคุณจริงๆคุณก็เป็นคนที่มีอะไรต้องทำเยอะเหมือนกัน คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเรื่องเดียวหรอก แต่ว่าบางทีเวลามันว่างหรือเวลาเวลาจิตมันนิ่ง หรือจิตมันอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็อาจจะแบบนึกถึงเขาได้บ้างอะไรอย่างงี้เนาะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วอะ คุณก็มีอะไรทำ แล้วใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญค่ะ เปิ้ลคิดว่าคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่อยๆ อย่างที่บอกเวลาผ่านไป คุณก็ค่อยๆเยียวยาตัวเอง ตอนแรกเจ็บหนัก ค่อยๆเข้าใจและยอมรับความจริงว่าเออมันก็คงพัฒนาอะไรไม่ได้แหละ เราก็คงเป็นได้แค่คนรู้จักเพื่อนกันหรือใดๆก็ตาม แล้วคุณก็เดินหน้ากับเส้นทางของคุณไปทำงานหาเงิน แต่คุณก็ไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องแบบมีความรักอะไรนะ คือถ้าเจอก็เปิดใจ แต่ถ้าไม่เจอคุณก็ค่อยๆ move on ไพ่หนึ่งเหรียญที่ขึ้นมาค่ะ มันเป็นไพ่ที่ช้าๆเนาะ แต่คุณเหมือนคิดในใจแล้วว่าคุณจะต้องเริ่มต้นใหม่ กับตัวเองนะ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะเจอคนใหม่เข้ามา เปิ้ลก็คิดว่าคุณไม่รีบ ยกเว้นว่าเขาจะแบบโอ้โหแบบตรงสเปคคุณมากๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเหมือนโดนใจคุณมากๆ คุณถึงจะอาจเริ่มต้นกับเขา แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามามันไม่ได้โดนใจอะไรขนาดนั้น คุณก็คงอาจจะไม่ได้รีบพัฒนาความสัมพันธ์กับใครนะ แล้วเขาล่ะ สี่ดาบ strength เด็กถือเหรียญ อืม เขาก็แสนจะนิ่ง ถามว่าเขามีความรักไหม ระหว่างที่คุณไปโฟกัสเรื่องงาน เขาก็พักเรื่องความรักเหมือนกันค่ะ สี่ดาบมันชัดเจนเนอะว่าเขาพักเรื่องความรัก Strength เด็กถือเหรียญเนี่ย เปิ้ลก็ต้องบอกว่า มันมีความคิดถึงคุณวนเวียนเหมือนกันนะ เปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลย เขาก็มีความคิดถึงคุณ แต่ถามว่าเขาทำอะไรไหม ด้วยความว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากคิดช้า หรือว่าเขาผ่านความผิดหวังเสียใจมาอย่างที่บอก ถ้าเขาจะเริ่มต้นใหม่จริงๆ มันเหมือนกับเขาต้องพร้อม ทุกอย่างต้องไม่มีอุปสรรคปัญหาละ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่เขามีปัญหาเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องเงิน เรื่องลูกน้อง เรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็จะเอาโอเคความรักไว้ก่อนเลย จนกว่าเขาจะเคลียร์ปัญหาทั้งหมด แล้วเขาถึงจะสามารถมาเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ในระหว่างนี้เปิ้ลเห็นว่าเขาก็ยังนิ่ง ถามว่าเขาติดต่อคุณมาไหม เปิ้ลก็ไม่เห็น ต่างคนต่างนิ่ง แต่มันมีความคิดถึงวนเวียนนะ The World ของคุณอ่ะ คุณก็คิดถึงเขา เขามี Strength เป็นไพ่ Infinity เหมือนกันค่ะ เขาก็คิดถึงคุณ ถ้าเกิดความคิดถึงมันมากพอนะ เปิ้ลเชื่อว่ามันอาจจะมีการติดต่อมาก็ได้ แต่เดี๋ยวเราดูไพ่ เพราะอันนี้มันเป็นพลังงานที่เปิ้ลรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆคุณก็คิดถึงเขาอะ เขาก็คิดถึงคุณ แต่ต่างคนต่างไม่คุยกัน ห้าดาบของคุณก็แปลว่าคุณก็มีอีโก้มากพอ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะติดต่อเขาเยอะแล้วก็ได้ พอตอนนี้คุณตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นว่าคุณจะ move on ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ทักเขาก่อนแน่นอน ในขณะที่เขาก็เป็นคนที่มีนู่นนี่นั่นให้ทำ เขาก็เป็นคนอาจจะไม่ค่อยทักใครก่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาก็จะนิ่งๆ รอดูท่าทีของคุณ ไม่สุ่มสี่สุ่มห้า เออ ใช้คำนี้แล้วกันเนอะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณสองคนก็คือเป็นคนสองคนที่แบบเงียบต่อกันอะ แต่มันมีความคิดถึงกันอะ แล้วคุณสองคนจะได้กลับมาคุยกันไหมคะ หรือว่ามันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป ไหนดูซิ มันจะเป็นยังไงต่อคะ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะ ทำไมวันนี้พลังงานมันดูเศร้าจัง อืม มา The Star โอเค Justice ว้าว สามถ้วย ยังคงมีสามดาบอยู่อะคุณก็ยิ่งมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ ในระหว่างที่คุณเยียวยาตัวเอง ไพ่ The Star เป็นไพ่ของการฮีลตัวเองค่ะ คุณพยายามกลับมารักตัวเอง ไปโฟกัสเรื่องงาน แล้วก็เรื่องเพื่อนฝูงสังคมจริงๆ คุณมีความสุขนะคะ แต่ว่าถามว่าความรักคุณสมหวังไหมนะตอนนี้ เปิ้ลก็ต้องบอกว่าคุณทำใจ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่มันมีสิบดาบเลยใช่ปะ แล้วสามดาบเนี่ยมันก็ขึ้นมาย้ำอีกว่าโอเค มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวัง คุณเสียใจ คุณอกหักนั่นแหละ แต่คุณอยู่ได้ไหม เปิ้ลก็จะบอกว่าคุณอยู่ได้ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน ถ้าความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้มีแค่สองคน คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณจะตัดใจ ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บ คุณก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าใดๆ คุณก็จะไปโฟกัสเรื่องงานค่ะ อยู่กับเพื่อนฝูงสังคมและก็แค่มีความหวังว่าถ้ามันใช่สักวันหนึ่งมันคงจะใช่เอง แต่ถ้ามันไม่ใช่ คุณก็จะเดินหน้าของคุณ เมื่อไหร่ที่มันถึงเวลาแล้วเขาใช่คู่ของคุณอ่ะ มันก็คงจะมาบรรจบกันอะไรประมาณนี้ อืม เปิ้ลคิดว่าคุณมีความรู้สึกประมาณนั้นนะ Hermit เฮ้ยไพ่เขาแบบโสดแบบโสดโสดไม่รู้จะพูดยังไงสี่ ถ้วยแล้วก็ The Sun อ่ะโอเคเขาก็เอาเวลาไปศึกษาหาความรู้อยู่กับตัวเองใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะเนอะอาจจะแบบคิดทบทวนเรื่องต่างๆในชีวิตของเขาแล้วก็สนใจในเรื่องการทำมาหากินประสบความสำเร็จเหมือนกันคุณกับเขามีความคล้ายกันเนอะในเรื่องของการประสบความสำเร็จค่ะแล้วก็มีความสุขภายนอกอะดูแบบโอเคทุกอย่างเลยแต่ถามว่าภายในใจมันมีความเบื่อเซ็งและมีความผิดหวังเสียใจไหมมีเพราะว่าเนี่ยเปิ้ลรู้สึกว่าคุณสองคนก็ยังคงคิดถึงกันอยู่แต่มันเป็นภาวะของความเงียบค่ะถามว่าคุณคุยกันได้ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเปิ้ลคิดว่าคุณคุยกันได้นะแต่อย่างที่บอกถ้ามันเป็นรักสามเศร้าถ้ามันเป็นรักที่มันไม่เท่าเทียมคุณสองคนจะ พยายามไม่คุยกันหรือพยายาม move on จากกันเนี่ยอย่างเขาเนี่ยแต่เปิ้ลรู้สึกว่าเขาอะโสดแล้วนะแต่เปิ้ลไม่รู้คุณรู้หรือเปล่าเขาเหมือนพยายามใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง เดินทางในในในความคิดของตัวเองเนาะว่าเออเราจะเอายังไงดีมีเรื่องให้ต้องขบคิดหรือว่าเขาก็ไปสนใจในเรื่องของการสนใจ spiritual สนใจในเรื่องจิตวิญญาณสนใจในเรื่องการนั่งสมาธิศึกษาหาความรู้เพราะว่าเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามานะ The Sun เข้ามาเปิ้ลจะบอกเลยว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเขามีคนเข้ามาคุณก็มีคุณเป็น The Star เขาเป็น The Sun นะคุณพระ คือคือมีดีทั้งคู่แล้วมันก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างมีดีแต่ ก็ไม่มีใครมีแฟนมันเหมือนกับคุณก็รอเขาในขณะที่เขาก็ไม่พร้อมมันรู้สึกว่ามันเป็นความไม่พอดีหรือมันยังไม่ถึงเวลา นะถ้าเกิดว่ารอคอยกันไปอ่ะมันเหมือนกับว่าคือเปิ้ลก็รู้สึกว่าคุณไม่ได้รีบจะมีแฟนเพราะว่าคุณก็ยังมีใจอยู่ที่เขา แต่คุณก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงสังคมมีความสุขตามอัตภาพใช้คำนี้แล้วกันเนาะในขณะที่เขาก็มีเสน่ห์มากเหมือนกันและมันก็มีคนเข้ามาด้วยเห็นสีถ้วยไหมคะมีคนยื่นถ้วยเข้ามาแต่เขาก็นั่งนิ่งแบบเออไม่สนใจเขารู้สึกว่าหรือว่าเขาเหมาะกับการอยู่คนเดียวมากกว่า เขาก็มีความสุขกับการที่เป็น introvert อยู่บ้านทำนู่นทำนี่แล้วก็ไม่ต้องปฏิสัมพันธ์อะไรกับคนเยอะเพราะว่าเขาอาจจะต้องในเรื่องการงานของเขาเนี่ยเขาอาจจะต้องทำงานหรือเจอคนเยอะอยู่แล้วพอเรื่องชีวิตส่วนตัวเขาอยากจะมีเวลาให้ตัวเองอ่านหนังสือคิดทบทวนนั่งสมาธิอะไรเงี้ยไม่อยากมีเรื่องไม่สบายใจในชีวิตแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะรู้สึกว่าเขาเข็ดขยาดกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะพลังงานวันนี้มันเหมือนแบบคนสองคนที่แบบ ชอบกันคิดถึงกันนะแต่ว่าอืมก็กลัวความรักอืมก็รู้สึกเป็นแบบนั้นเพราะไพ่สามดาบเป็นไพ่ของการที่กลัวความรักความสัมพันธ์ไม่กล้าเริ่มทั้งที่จริงๆมันก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันเนาะอืม ใช่ไหมคะ เปิ้ลถามเลยดีกว่าว่าเขารู้สึกดีกับคุณใช่ไหมแต่ว่าเขาแค่ยังไม่พร้อมถูกไหมคะไพ่ช่วยบอกทีค่ะเขาก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันแต่แค่เขาไม่พร้อมใช่ไหม ควีนไม้ หกถ้วยเขาคิดถึงคุณน่ะ ห้าถ้วย จริง เขาเมื่อกี้นะ ตรงของคุณนะ หรือของเขานะ มีคิงถือไม้ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วอันนี้เป็นควีนถือไม้ คุณสองคนต่างคนต่างบ้างาน แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนคิดเยอะคิดมาก เป็นคนที่จะทำอะไรเขาต้องแบบไม่ผิดพลาดแล้วอะ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีมา แล้วเขากลัวความรัก ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ยมันมีไพ่หกถ้วยกับห้าถ้วย เขาคิดถึงคุณ เขาอยากจะได้โอกาสเหมือนกันที่จะเริ่มต้น เริ่มต้นสานสัมพันธ์ แต่เขากลัวค่ะ ห้าถ้วยเขายัง เขายังมีแผล เขายังไม่ลืมอดีต เขายัง move on ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าบอกเลยนะว่าเขามีใจให้คุณไหม เปิ้ลเห็นค่อนข้างชัดว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณ และเขาก็มีใจให้คุณด้วย มีความผูกพัน มีความรู้สึกชอบ แต่ว่าเขาต้องก้าวข้ามกำแพงนี้ไปให้ได้ก่อน เปิ้ลไม่ได้มองว่าเป็นคุณนะ เปิ้ลมองว่าเป็นเขา ที่จะต้องก้าวข้ามกำแพง คิงถือดาบเนี่ย เขาจำเป็นจะต้องคิดทบทวน เขาต้องหาทางออก ต้องหาผลลัพธ์ด้วยตัวเองอะ เขาต้องคิดอะว่าแบบตกลงเขา เขากลัวความรักจนอยากจะอยู่คนเดียวไปเลยไหม หรือว่าเขาจะทลายกำแพงความผิดหวังเสียใจแล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณ เหมือนกับว่าเขากล้าไหม หรือว่าเขาแบบมั่นใจไหมว่าคุณจะไม่ทำให้เขาเจ็บอีกอะไรแบบเนี้ย เออ เปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของการที่เขาจำเป็นจะต้องค่อยๆคิดเนาะ มันมีไพ่ Hermit ด้วยเนาะ ค่อยๆคิด ค่อยหาคำตอบ ซึ่งถ้าคุณไม่รีบมันก็มีโอกาส แต่ถ้าเกิดคุณรีบหรือว่าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณไม่สนใจแบบ คือคุณไม่หล่ออ่ะ เปิ้ลก็คิดว่าคุณเดินหน้าของคุณเอง เพราะคุณเป็น The Star ค่ะ คุณมีคนรู้จักคุณเยอะ คุณมีโอกาสที่จะเจอเพื่อนฝูงสังคม เจอในที่ทำงานต่างๆนานา คนคนนี้ถ้าเขาไม่พร้อมจริงๆ เขาก็อาจจะเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ และถ้ามันไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้ มันก็แค่เป็นเพื่อนกัน หรือว่าโอเคมีความรู้สึกที่ดีให้กัน มีความทรงจำที่ดีให้กันเท่านั้นเอง แต่ถ้าเขาสามารถทะลุกำแพงของตัวเองไปได้เนาะ การที่แบบเนี่ยห้าถ้วยมันคือการจมจ่อมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆ การกลัวความผิดหวัง การมีแผลต่างๆนานา ถ้าเขาเข้มแข็งจนเขาหลุดตรงนี้มาได้ เขาก็สามารถมีความรักใหม่กับคุณได้ เพราะเอาจริงเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะมีแฟนใหม่นะ คนคนนี้เท่าที่เปิ้ลเห็น คือเขาเหมือนอาจจะเจ็บมาหนัก เขากลัว หรือเขารู้สึกว่าเออการไม่มีแฟนเขามีความสุขกว่าการมีแฟน เพราะว่าเขาอาจจะแบบเหมือนเทียบแล้วเนาะ ตอนที่มีแฟนเขาไม่โอเค เขาอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ toxic มาหรือใดๆ พอเขาออกมาโสดเขารู้สึกว่าเออชีวิตเขาสบายกว่าเยอะเลยอะ เขาเป็นอิสระมันมี The Fool ที่ตัวเขาด้วยเนาะ แบบ happy ลันลา มีความสุข เขาจะเอาบ่วงมาใส่ตัวเองอีกเหรอ แล้วถ้าเขาเลือกคนผิดล่ะ มันจะกลับไปวังวนเดิมเหรอ มันมีความกลัวต่างๆนานาที่เขารู้สึก เพราะฉะนั้นมันทำให้คนคนนี้มันมีความยากมากเลยค่ะ ที่เขาจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครใหม่ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ยากเลยแหละ ที่จะมี commitment กับใครใหม่ๆอีกนะ เขาอาจจะเลือกว่าเออโอเคต่อจากนี้ไปจะโสด ใช้ชีวิตแบบสมถะ แล้วก็เหมือนแบบเอออยู่กับตัวเองคนเดียว มันไม่ไอสมถะของเปิ้ลมันไม่ได้เชิงแบบ คือแบบ ไม่ใช้ของอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายว่าอยู่กับตัวเอง introvert นิดๆหรือว่าเออการการโสดลั้นลากับเพื่อนฝูงมันไม่หนักอะมันมันไม่มีภาระดี สบายใจกว่าดีอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะเลือกทางนั้นก็ได้ถ้าเขาเลือกทางนั้นการรอของคุณมันก็คือการรอเก้อใช่ไหมเปิ้ลก็ไม่อยากให้คุณรอเพราะจริงๆคุณเป็น The Star มี Justice มีสามถ้วยแปลว่าเฮ้ยคุณมีเสน่ห์มากเลยแต่แค่ว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังอยากรอเขาถ้าคุณยังอยากรอเขาพลังงานก็คือคุณก็จะไม่มีแฟนคุณก็จะรอเขาแต่ถ้าเกิดว่าเออคุณถึงเวลาวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าโอเค ฉันฮีลตัวเองจนถึงจุดที่มันโอเคละถ้ามันมีคนที่น่าสนใจเข้ามาคุณก็อาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ กับคนใหม่ๆได้แล้วก็ปล่อยเขาไปเนอะตามเส้นทางของเขาเขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวเขาอาจจะแฮปปี้กว่าการที่เป็นโสด ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนอะอะนี่คือพลังงานของวันนี้ค่ะอาจจะดูเศร้านิดนึงนะแต่เปิ้ลก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตของคนเราเนอะและอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ใครมีเรื่องราวหรือว่าตรงอะไรยังไงก็มาแชร์มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันพระหน้าเนอะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ